สำบายดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาแกงหน่อไม้แห้ง สู่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งอุปกรณ์กันพี่น้องเห็นบ่ นี่ ก่อนเครื่องเคียงของเพิ่นก็มีผักสะแงงยานาง ข้าวเบื่อเห็ดเนาะพี่น้อง หมักพริก และก็หน่อไม้แห้งนี่เนาะพี่น้องเนาะคือทีเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ แม่ฝากมาให้แต่บ้านพี่น้องเอ้ย สิมาแกงกินพี่น้องอยากกินแห้งเลยพี่น้องเลย บ่ได้กินแกงหน่อไม้แห้งสิประมาณสามปีนะพี่น้องนะบ่ได้แกงหน่อไม้แห้งบ้านเฮานี่ นี่ผักเคียงก็คือมีสะอม ผักกระจอง เอ่อ เกษตรนะพี่น้องเนาะนี่เนาะ ก็ตามนี้นะพี่น้องเนาะโอเค ตามมาตำเครื่องก่อนดีกว่าต้มน้ำแล้วเรียบร้อยเฮาก็ได้ น้ำเดือดแล้วเนาะพี่น้องเนาะตัดพริกพริกนะพี่น้อง พริกกับพริกขี้หนูนะพี่น้องเอ้ย เห็นปะ พริกกับพริกขี้หนูพริกขี้หนูสวนพี่น้องเห็นป่ะนี่อุ้ย เผ็ดคักไว้เท่านั้น แกงหน่อไม้ในรอบสองปีพี่น้อง <laughs> จากที่โควิดมาบ่ได้แกงหน่อไม้ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะพี่น้องเอาก็เอาขั้นตอน หน่อไม้ลงหม้อนะพี่น้องเนาะน้ำเดือดแล้ว นี่คือหน่อไม้ลงไปเลย นี่หน่อไม้เราก็เตรียมแช่น้ำมาเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ก็ลงไปเลย ก็ลงหม้อมันลงเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเลย ในรอบสองปีแล้วพี่น้องบ่ได้เฮ็ดกับข้าวนะ แต่โควิด อยากแกงหน่อไม้แม่ฝากหน่อไม้มาให้นะพี่น้องเนาะเป็นหน่อไม้แห้งเนาะ ตอนแรกตอนแรกว่าสิซุปเด้พี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้ซุปแกงเอาดีกว่าวะมาสดน้ำว่าซั่น ก็เลยตัดสินใจแกงพี่น้องเอ้ย ลงไป นี่เครื่องเคียง ยานางนะพี่น้องนี่ยานางบ้านเฮาตำซอยๆพี่น้อง คือยานางพี่เด้อพี่น้อง ใบน้อยๆเปาะๆเฮาตำแป๊บเดียวแหละพี่น้อง ตำลงไปเลย สูตรข้อยก็สิตำนะพี่น้องนะ รู้สึกว่ามัน ได้ ได้รสมากกว่ากันเนาะพี่น้องเข้มข้นมากกว่ากันเฮาตำ ข้าวเบื่อพี่น้องเนาะ สูตรข้อยสิมีข้าวเบื่อนะพี่น้องนะ นะ ใส่ข้าวเบื่อลงไป แล้วก็ตำมานี่พี่น้อง แล้วเราตำเขาก็ต้อง ที่เด้อพี่น้องเด้อมันจังสิบ่ดัง อืม นะพี่น้องเนาะ เป็นคีบเฮาตำ ตำพี่น้องตำ ตำพริกก่อนพริกข้าวเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเบื่อยานาง นี่ก็ตักข้าวเบื่อลงนะพี่น้องเนาะ ข้าวเบื่อยานางลงหม้อไปเลย นะพี่น้องนี่เห็นแล้ว เครื่องแกงนะพี่น้องนะ ลงไปเลย เลย โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็เอาข้าวเบื่อลงไปที่เหี่ยมห้อยนะพี่น้องเนาะ แล้วก็รอมันเดือดนะก็หน่อไม้แห้งเนาะ เราต้องซุปแล้วพูดถึงแต่นี่อยากแกงนะ นี่ หน้าตาหน่อไม้แห้งก็สิเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะตอนนี้เราก็รอเครื่องเคียง พวกนี้ลงพวกนี้ลงนะพี่น้องเนาะแล้วก็ น้ำปลาแดกเท่านี้เองเนาะพี่น้องเนาะ อืม ปลาแดกนี่ขาดบ่ได้นะพี่น้องปลาแดกนี่นะ ต้องใส่ แล้วก็แป้งนัวหรือผงชูรสนั่นเองนะพี่น้องเนาะ นี่เครื่องเคียงมันพี่น้อง ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องป้องไปกันนี่ เครื่องเคียงก็ประมาณนี้นะพี่น้องนะนี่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 เห็นบ่นี่ ตานี่เห็นบ่ เบิ่งกับแก้มเบิ่งผักบัดนี้ผักกินกับก็สิมี กระเฉดผักกันจองนะพี่น้องเนาะอาหารบ้านๆเฮาเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้อง นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ น่ากินนะพี่น้อง นี่อาหารบ้านนาเฮาเนาะ โอ้ยหน้าตาจั่งซี้เนาะรสชาตินี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มา หาเอิ้นพี่น้องป้องไปมากินนำดีกว่าบาดนี้กินผู้เดียวก็บ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ไป มารับประทาน และกินนำกันพี่น้อง จวดๆ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อบาดนี้ อืมปลาเผาตรงง่ายพร้อมนี่ สองคนนี้กำลังไปได้ดี มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ผมหน้าผมตากันมานี่สามพี่น้อง เนี่ย กล้องเดียว แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาใส่ตำเลย โตเลยนะพี่น้อง ล้างแล้วแล้ว แกงมาแล้ว มาตาก
ปลาจ้ะ
เอาทำไมแกมา แปลกๆนะถามถามโดนด่า พี่ก้องนะ เบิ่งเอาพี่น้องแซ่บบ่แซ่บไป เหลือแต่ถ้วย ปลาเผาก็เบิด ผักก็เกือบเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ได้กินดนพี่น้องเอ้ย อือฮึ ก็โอเคนะพี่น้องป้องไปก็กินอิ่มมาเทียมห้อยพี่น้องอู้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดนตั้งแต่โควิดมารอบสองเลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเลยพี่น้อง เพิ่งแกงหน่อไม้เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย อือฮึแซ่บแฮงพี่น้อง ก็โอเคนะพี่น้องอย่าได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่น้องเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องว่าสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะพี่น้องเนาะโอเคบ๊ายบาย